มา ลุ้นอีกคันหนึ่งพี่น้องใส่ไว้ในพุ่ม ในพุ่มพุ่มลึกๆเออไม่ตีปาก <laughs> โอ้พี่น้องเลย สุดสายเลย อุ้ย สวยงามแต่ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆครับผม ก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องกับพานุคือเก่าครับผมทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับ วันนี้ก็ออกมาหาปลาไหลคือเก่าแล้วครับเขาไปข้างในนู่น ก็เดี๋ยว วันนี้มาก็ สามพันครับ นี่ คันหนึ่ง คันหนึ่งคันหนึ่ง อันนั้นพานกวด อันนี้เซียนใหญ่ ที่เข้าไปข้างในนู่นครับลุย ลุยน้ำเข้าไปไปใส่ ตามคะนาข้างในนู่นแหละครับ เข้าไปข้างในจะกินเป็นยังไงครับผม ก็โทรศัพท์อาจจะไม่ได้เอาเข้าไปแล้วครับพี่น้องเพราะว่ากลัวมันตกน้ำล้วนน้ำ กลัวมันจีเสีย ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวคอยชมผลงานกันอีกทีหนึ่งก็ได้ โอเคไปพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปทางในหน่อยครับไป ลุย สองผ่านนั้นหายไปแล้ว เนี่ย ลุยน้ำไปแบบไหน อาจจะตกจะลนน้ำตรงไหนเราก็ไม่รู้ก็เลยว่าจะไม่เอาเข้าไปครับ โอเคไปพี่น้อง ได้มาสองแต้มแล้วครับพี่น้อง ใส่เดียวกันเลย สวยงามเลย มัน ไม่อยากเอาโทรศัพท์ไปครับพี่น้องเพราะว่ามันเข้าไปข้างในมันบุกป่าบุกอะไรกลัวไป ตกไปหล่นหายครับพี่น้องก็ เลยใส่แล้วขาเดินกลับขาเดินกลับก็ดึงมาพอกินสองคันขาเดินกลับ สองคันงามๆตัวใหญ่ๆ โอเคไป ยี่แล้วใส่ถุงครับ เดี๋ยว คอยเอาดึงออกทีละตัว เดี๋ยวคอยเอาดึงออกใส่ถุงทีละตัวครับพี่น้อง ใหญ่ๆเลย เข้าไปข้างในครับลุยน้ำเข้าไปได้ที่นี่ก็กลัวแบบ ไปตกหลุมตกเบา ตกบอยก็ กลัวโทรศัพท์มันเจตกน้ำครับผมก็เลยไม่ได้เอาเข้าไป งามๆ เอาเบ็ดออกครับ แล้วเราก็ใส่ถุง ตัวแรก ไปไป ตัวแรกครับ โอเค นี่ตัวสอง แต้มสองเลย เดี๋ยวเอาเบ็ดออกเบ็ดออกแล้วใส่ถุง โอเค ไปน้องเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ มาลุ้นมาลุ้น อืม มา สุดยอดสุดยอด อืม ใหญ่ๆบิ๊กบิ๊ก บิ๊กใหญ่ๆ เอา นี่เว้ย ใหญ่จริงพี่น้องเลยมา เดี๋ยว ใส่ถุงใส่ถุง สวยงามโอเค มา ลุ้นอีกขั้นหนึ่งพี่น้องใส่ไว้ในพุ่ม ในพุ่มพุ่มลึกๆเออไม่ตีปาก <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย สุดสายเลย อุ้ย สวยงามแต่ ใส่ไว้ในพุ่มคักเลย อันนี้ มาดูกันครับพี่น้อง มาลุ้นตัวกันด้วย เป็นยังไง คือไหม โอ้สูโอ้สูเอาสูคัก โอ้ อืออือ อือ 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 โอ้ โอ้งามอยู่ สวย อือ อือ อืม นั่น สวยงามพี่น้อง โอเค ไป ครับพี่น้อง บ้านเรียบร้อย
แข็งเกิกเลยทีนี้
<laughs> ตายคาทุง สวยงามพี่น้อง ตัวใหญ่ พอได้ หลุนอยู่ ตัวใหญ่ๆ โอเคไปพี่น้องกินอะไรทำ
อืมหินมันปองนะ ไหลจนหินมันปอง ตายหมด
อืม ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง โอเคไปเดี๋ยวจะได้ทำ ตายหมดแล้ว ครับผมจะได้ทำ ครับผมสวัสดีครับ